สวัสดีครับ พบกันในวัน Fruit Simulator ในคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิว ผล สปริงอ่าผมเกือบลืม ก็ผลสปริงนะครับ เป็นผลที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่ พร้อมกับการทำตื่นของ ของ ตีนหมีอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูลักษณะของ skill ก่อนนะ ไป skill หนึ่ง อ่า skill สอง skill สาม เอ่ออันนี้เท่าที่ผมไปศึกษามามันเป็น skill พุ่งไปข้างหน้า เมื่อกี้ skill สี่นะครับ skill ห้า skill นี้น่าจะทำ damage ได้ แรงนะ แต่ไม่รู้ว่าจะเราจะตกเป็น เป้าโจมตีหรือเปล่า เดี๋ยวมาลองใช้ skill กันนะครับ ว่าจะมีความแรงประมาณไหนนะ skill หนึ่ง ไป ลุย skill สอง skill สี่ และ skill ห้า ความเสียหายที่ทำได้จะอยู่ประมาณ หกจุดห้าศูนย์ พันล้านครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาลองโดดดึงๆ นั่นก็คือ skill สามนั่นเองนะ skill สี่ กดค้างไว้ อ่า แต่ที่ผมลองทำน่าจะต้องกดค้าง กดค้างประมาณครั้งถึงสองครั้ง กดค้างไว้ อ่า มันจะดีดตัวไปข้างหน้าด้วยความเร็ว อ่า ก็ อาจจะสนุกก็ได้นะ ลองใช้ผลนี้ดู ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ